ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมในเลือกซื้อเลือกชมกันนะครับคันนี้เป็น Toyota Camry ครับ อดีตรถหรูโฉมผู้นำสวยๆเลยคันใหญ่กว้างขวางนั่งสบาย บอดี้สวยรถเดิมๆภายในก็สวยงามสะอาดครับเบาะหนังนะครับสวยๆเลยครับไม่ขาดไม่โทรม แผงสวิตช์เป็นลายไม้สวยหรูทั้งคันครับ Toyota Camry ปี 2004 สีบรอนซ์นะครับสีสวยเงางามรอบคันครับ ตามนี้เลย สีเงางามเจ้าของดูแลอย่างดีครับไมล์น้อยด้วยเพียง 214,000 กว่าๆเท่านั้นเอง ขายในราคาเพียง 135,000 บาทนะครับ รถบ้านเดิมๆเจ้าของขายเองเครื่องเกียร์ดี เบาะไม่ขาดภาษีไม่ขาดครับ พิกัดดูรถอยู่บางกรวยครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสายตรงถึงผู้ขายตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลย หรือจะนัดดูรถทดลองขับก็สายตรงเข้าไปได้นะครับคันนี้เป็นตัว E นะครับ 2.0E ปี 2004 ใช้เบนซินนะครับ ห้องเก็บสัมภาระสวยๆขี่เดินทางไกลได้สบายเลยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เจ้าของก็ถ่ายให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เบรกก็ใหม่ เจ้าของดูแลอย่างดีครับใช้น้อยใช้รักษาอย่างดีมากเลยนะครับภายในก็สะอาด ภายนอกก็เงางามตามนี้ครับสุดคุ้มเลยเจ้าของใช้น้อยดูแลอย่างดี Toyota Camry ครับสนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ คุ้มครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ